พี่แจ้ขาพูดถึงงานนี้หน่อยค่ะพี่
พูดถึงในมุมไหนก่อนดีเนาะ
ในมุมว่าวันจริงแฟนๆจะได้แบบว่าได้พบได้เห็นอะไรบ้างครับพี่
เอา เรียบเรียงไปเลยดีกว่าวันนี้เขาขายบัตรวันแรกเนาะวันนี้วันที่1นะครับเริ่มไทยทิคเก็ตก็ขายบัตรแล้วจำหน่ายบัตรแล้วนะครับ
<chuckles> ค่ะพี่แจ้ขา ค่ะ ค่ะ อืม
ส่วนแฟนๆที่ตั้งอกตั้งใจจะไปชมกันก็เราก็พบกันแน่นอนในวันเสาร์ที่27
ค่ะ
พฤษภาคมนะครับพี่แจ้แล้วก็ทีมงานของ
ค่ะ
Smile Radio ตลอดจน น้องๆศิลปินทั้ง7ท่านที่เป็นเกสไปร่วมงานเที่ยวนี้เพื่ออยากจะขับร้องและก็สนุกสนานกับบทเพลงของพี่แจ้นะครับ ซึ่งแต่ละเพลงก็เป็นเพลงในหัวใจของพวกเขา
อืม
ก็เติบโตมากับบทเพลงเหล่านี้ก็อยากจะถ่ายทอดออกมาเขาคงจะเป็นงานแรกในชีวิตของพี่ที่พี่ไปในฐานะเป็น อีกแบบหนึ่งอะ
<chuckles>
<laughs> นะครับ
ในฐานะแขกใช่ไหมคะรอบนี้
ก็ต้องร้องด้วยอะนะไม่ได้ฟัน
ค่ะเอามีร่วมแจมด้วย
ครับเดี๋ยว
ค่ะ
น้องๆแฟนๆเขาจะ เสียดายว่าอยาก
ถือว่าวันนั้นมีเซอร์ไพรส์เลยใช่ไหมพี่แจ้ขา
ทุกอย่างมันโอ้โหมัน
อืม
น่าจะเลยเซอร์ไพรส์
โอ้มันทรงคุณค่ามากๆนะพี่แจ้ขา
<laughs> ขอบคุณครับ
ก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวในวันนั้นอืม
ครับผม
ในฐานะที่พี่เป็นศิลปินในตำนานพี่ขาตอนนี้ปัจจุบันก็มีทั้งศิลปินมีนักร้องเยอะแยะมากมายเลยค่ะพี่ อะไรที่พี่อยากฝากถึงศิลปินเหล่านี้บ้าง ในการ
น้องๆของบ้านเราศิลปินเด็กๆรุ่นใหม่ๆจะว่าไปแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ คุยกันในกลุ่มของ พวกศิลปินรุ่นพี่ๆนะครับ
อืม
ทุกคนก็ชื่นชมชื่นชอบว่าเด็กๆรุ่นใหม่ของเราเนี่ยที่เก่งก็เก่งจริงๆนะฮะ
ค่ะค่ะ
เพียงแต่ว่าสิ่งที่ขาดไปอยากจะเติมอยากจะแนะนำก็คือ
อืม
ทิศทางในความที่คนเราเมื่อเก่งแล้วเนี่ยจะถูกจดจำมันก็คือจะต้องมี
ค่ะ
บุคลิก character เป็นของตัวเองนั่นคือ
ค่ะ
signature หมายถึง ลายเซ็นของตัวเองที่เรียกว่า
อืม
พอฟังปั๊บจะรู้ปุ๊บทันทีว่าศิลปินคนนี้คือคนนี้นะครับ
ค่ะ อืม
คือนั่นแหละแนวทางที่เป็นตัวของตัวเองที่น้องๆรุ่นใหม่จะต้อง คิดเป็นการบ้านและกำหนดค้นหา
อืม
ให้เจอไม่ใช่เก่งแต่ การฝึกอย่างเดียวเท่านั้นมันไม่เพียงพอ
ค่ะ
สังคมและโลกต้องการของ ใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาเพื่อเป็นสิ่งทำให้เขามีความรู้สึกว่า
อืม
เป็นเรื่องที่น่าศึกษาน่าตื่นเต้นน่ายินดีที่ได้พบเจอนะครับ
ค่ะ อืม
กับแนวทางในชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆไม่ใช่แค่ ฝึกเล่นกีตาร์จนโอ้โหเร็วมากเลยเร็วกว่าฝรั่งอีก
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร
อา
นะถามว่ามีใครจะฟังเราแบบนั้น
ค่ะพี่แจ๊คขาแต่ว่ามันก็ยังมีอีกกระแสสังคมหนึ่งที่บอกว่าอย่างนักร้องอย่างเงี้ยมันก็จะมันคือแต่งเพลงหลากหลายอย่างเงี้ยค่ะบางครั้งเพลงก็เหมือนก็ส่อทำลายชาติอะไรอย่างงี้ด้วยคิดว่า คิดว่า เราจะปลูกฝังสิ่งเหล่านี้ยังไงบ้าง
อันนั้นมันเป็นเรื่องวัยของเขาเนี่ยครับพี่เชื่อว่ามันแต่ละคนมันก็มีจุดพีคจุดหักเหหรือว่าจุดความ
อืม ค่ะ
อ่อนโยนหรือว่าความ
อืม
แข็งกร้าวดื้อดึงแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันแล้วก็สิ่งแวดล้อมหรือว่าที่เขาเกิดมาในสิ่งแวดล้อมแบบไหนอะไรยังไง
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็รู้แล้วแต่เป็นการแสดงออกของเยาวชนซึ่ง
อืม
วันหนึ่งเยาวชนเหล่านั้นเนี่ย ก็ไม่ใช่น้อยที่เขาจะสามารถจะกลับมาเป็นกำลังที่ดีของประเทศชาติในอนาคต
ค่ะ
อยู่ที่ว่าเราเป็นผู้ใหญ่เรามีหน้าที่ทำตัวให้ดีที่สุดให้
อืม
นะฮะแล้วค่อยไปว่าเด็ก นะครับ
ค่ะโอ
ผู้ใหญ่ทำดีก็เด็กเขาก็เดินตามเองครับ
โอเคขอบคุณค่ะพี่แจ้ค่ะ